สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดไทยวัฒนารามนะครับ วัดไทยวัฒนารามตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เดิมชื่อวัดแม่ตาวเงี้ยวหรือวัดไทยใหญ่ สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อย โดยนายมุ้ง ชาวพม่าจากรัฐฉานที่อพยพมาอยู่ในอำเภอแม่สอด วิหารสีทองอันงดงามสร้างด้วยศิลปะแบบวัดในเมียนมา งดงามมากๆเลยครับ บริเวณจุดนี้นะครับ องค์เทพทันใจพร้อมหงส์คู่ อีกทั้งพระเจดีย์โกนาวิน เป็นเจดีย์เก้ายอด รอบนอกแปดยอดเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดนั่นเอง ใครต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม จุดนี้มีวิหารประวัติวัดไทยวัฒนารามถึงสามภาษากันเลยครับ มีจุดสักการะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวิหารพระพุทธรูปหินอ่อน และนี่เลยครับ พระพุทธไสยาสน์พระนอนความยาวตลอดทั้งองค์ สี่สิบ เมตร หรือที่เรียกกันว่าพระนอนตาหวาน เก้าสิบสาม ศอก และบริเวณนี้นะครับ พระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ ในวิหารพระพุทธประวัติ แสดงการเผยแพร่พระพุทธศาสนาสู่ประเทศต่างๆ โดยจัดทำเป็นแผนที่ครับ และภายในยังมีหุ่นแสดงการลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังที่พระพุทธองค์ไปโปรดพระมารดานั่นเอง และจุดสักการะยังมีอีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบรมครูโพโพออง วิหารพระอุปคุต วิหารปัญจวัคคีย์ วิหารพุทธมหาเมียมุนี ซึ่งเป็นองค์จำลองจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวมันดาเลย์ประเทศเมียนมา ภายในวัดคือสวยงามมากๆ และใครที่ยังไม่เคยมานะครับ วัดไทยวัฒนาราม อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก อย่าลืมแวะมากันนะครับ